ก็ต้อง
ได้ครับ
พร้อมค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวนะคะแป๊บ พร้อมไหมคะพร้อมนะคะ
พร้อมบอกนะครับ
พร้อมไหม
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
คุณทนายคะวันนี้มาเรื่องอะไรยังไง
มองตรงเลยครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ คนไทยทั้งประเทศรวมถึงแฟนคลับของคุณบัวขาว อยากจะบอกงี้ครับว่าวันนี้เนี่ย ที่ผมมาเนี่ย เรามาใช้สิทธิทางศาล เพราะว่ากฎหมายบังคับให้เราทำเช่นนั้น เราไม่มีเจตนาที่จะทำลายชื่อเสียงคุณบัวขาว เป็นผลดีเสียด้วยซ้ำไป นะครับว่าเด็กเนี่ยคนหนึ่งเนี่ย ซึ่งเป็นลูกของนักมวย ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับมีลูก ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นความภาคภูมิใจเสียมากกว่า นะครับโดยส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าที่จริงผมก็ไม่อยากจะพูดนะครับ คดีนี้ที่ทำเนี่ยมันเหมือนกับชีวิตของผม พ่อผมเป็นนักมวย พ่อผมเนี่ย เป็นนักเรียนโรงเรียนอำนวยศิลป์ เป็นนักเรียนของโรงเรียน อาจารย์พาชัยเดชเป็นครูใหญ่ และมีน้องชายก็คือ พ่อม้วนชัยเดชเป็นนักมวยที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ พ่อผม ต่อยมวยใช้ชื่อว่าสุริยาสิงห์พยัคฆ์นะครับ ชื่อผมถึงชื่ออนันตชัยชัยเดชเนี่ยครับชื่อนักมวย นี่เป็นที่มาที่ผมเนี่ย ความรู้สึกความมีความรู้สึกถึงเด็กคนนี้ว่าเป็นยังไงแต่ผมโชคดี ก็คือว่าพ่อผมเนี่ย จดทะเบียนสมรสกับแม่ผม ผมจึงได้ใช้นามสกุลชัยเดชมาจนถึงทุกวันนี้
โอเคก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ขออนุญาตถือไมค์ก่อนนะเดี๋ยวก็ภาพข่าวขออนุญาตนะจะเป็นรูปของนั่งนะครับขออนุญาตนิดนึง
อ๋อใช่ครับ
ยืนตรงนี้ได้นะครับ
ได้ครับ
นะครับตรงนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ว่าได้ ให้พี่ขออนุญาตจับไมค์นะครับแล้วก็
จะไม่ครับ
เดี๋ยวครับ
ถอยหน่อยครับ